จริงๆผมพูด มาโดยตลอดนะครับ ว่าอย่างแรกเลยคือ ต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน นะครับความรู้ความเข้าใจสำคัญมาก ก่อนที่จะลงทุนอะไรต้องเข้าใจในสิ่งที่เราลงทุน วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาพูดตลอดครับว่าการลงทุนมีหลายรูปแบบ ไม่มีใครบังคับว่าคุณต้องลงทุนประเภทนี้ ซื้อหุ้นตัวนี้เท่านั้น
ค่ะ
คุณลงทุนเมื่อคุณพร้อม
อืม
คุณลงทุนเมื่อคุณมั่นใจ คุณลงทุนเมื่อคุณมีความรู้มากเพียงพอ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าการลงทุนเป็นเหมือนกับการตีเบสบอล คุณไม่ต้องสวิงทุกลูกที่เข้ามาหาคุณ
อืม
คุณสวิงลูกที่คุณมั่นใจว่าเป็นโฮมรัน
ค่ะ
เท่านั้น ไม่มีใครบังคับให้คุณต้องสวิงทุกลูก เพราะฉะนั้น อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราบางคนเก่งในการลงทุนในหุ้น แต่ก็มีคนล้มละลายในตลาดหลักทรัพย์ก็มี บางคนประสบความสำเร็จจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ คนล้มเหลวในวงการอสังหาริมทรัพย์ก็มีเยอะ
อืม
บางคนประสบความสำเร็จในทองคำ บางคนสำเร็จในพวก oil future บางคนประสบความสำเร็จใน Cryptocurrency ล้มละลายใน Cryptocurrency ก็มี มันมีหมดทุกวงการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่า 1. เรามีความรู้มากเพียงพอไหม ในสิ่งที่เราลงทุน
ค่ะ
2. เป็นสิ่งที่เราถนัดไหม เหมาะกับสไตล์การลงทุนของเราไหม ถ้าใครบอกว่าซื้อหุ้นแล้วราคาขึ้นลง 10%แล้วนอนไม่หลับเนี่ย ผมไม่แนะนำมาวงการ Cryptocurrency เพราะมันคงไม่ใช่สไตล์ของคุณ เพราะขึ้นลง 10% 50%ต่อวันเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก ต้องมี stomach ที่รับ volatility ให้ไหว volatility มันจะสูงกว่าในตลาดที่เล็ก พอยิ่งตลาดใหญ่ขึ้น volatility ก็จะ drop ลง มันเป็น basic ของ finance เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเรามีความพร้อมไหม การลงทุนสไตล์นี้เหมาะกับเราไหม หลังจากอันที่หนึ่งคือมีความรู้มากเพียงพอ อย่างที่ 3 เงินเย็นไหม อย่าไปกู้มา อย่าไปกู้คนอื่นเข้ามา อย่าไปขายบ้านขายรถมา มันทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เราต้องมี financial education เราต้อง hedge ความเสี่ยงของเราเป็นใช่ไหมครับ เราต้องมีความรู้มากเพียงพอ เราต้องมีความพร้อม ซึ่งสิ่งพวกนี้มันไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ เราต้องกลับมาดูที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นก็เป็น financial education ที่เราต้องมีเพื่อที่จะก่อนที่จะลงทุนในทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่